แต่ฝีมือดีมากเลยนะครับ กดโดนทุกจุดเลย ถ้านวดดีขนาดนี้เนี่ยผมคงต้องขอเป็นลูกค้าประจำของ
ชื่อฟ้าค่ะ
อ๋อคุณฟ้า ผมชอบคุณมากเลยนะครับ ฟาง มาได้ไง ทำงานที่นี่มานานแล้วเหรอครับ
เพิ่งมาทำได้ไม่กี่เดือนเองอะค่ะ
แต่ฝีมือดีมากเลยนะครับ กดโดนทุกจุดเลย ทำไมถึงมาทำงานที่นี่ล่ะครับ
ฉันมาจากบ้านนอกอะค่ะ ไม่ได้เรียนจบสูงส่งอะไร ที่ติดตัวก็จะมีแค่การนวด ที่อาศัยนวดเส้นให้ยายอยู่บ่อยๆอะค่ะ ต้นทุนชีวิตน้อย ก็เลยมีทางเลือกไม่เยอะอะค่ะ
ไม่เสมอไปหรอกครับ ขนาดผมที่มีทางเลือกมากกว่าคนอื่น ผมยังไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย ต้องรอคนอื่นเลือกให้ตลอด มันก็คงไม่ได้ต่างจากคุณเท่าไหร่
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยรับฟังที่ผมบ่นไป ผมก็บ่นไปงั้นแหละอย่าไปถือสาเลยครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณอยากจะพูดออกมา ฉันก็ยินดีที่จะรับฟังค่ะ
อ้าวคุณกัน นวดเสร็จแล้วเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องใหม่ของเราใช้ได้ไหม
<laughs> ใช้ได้เลยครับ กดโดนทุกจุดเลย ถ้านวดดีขนาดนี้เนี่ยผมคงต้องขอเป็นลูกค้าประจำของ
ชื่อฟ้าค่ะ
อ๋อคุณฟ้า ผมชอบคุณมากเลยนะครับ จะว่าอะไรไหมครับถ้าผมจะขอเบอร์โทรศัพท์คุณ เอาไว้โทรมาจองคิวนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ งั้นผมกลับก่อนนะครับคุณแป้ง คุณฟ้าครับ เดี๋ยวไว้ตอนเย็นผมโทรมานัดทานข้าวนะครับ
ไว้แวะมาอีกนะคะคุณกัน บ๊ายบายค่ะ
ครับ
แหม มาทำงานได้ไม่กี่เดือนก็ได้ลูกค้าประจำแล้วนะ แถมยังเป็นคุณกันทายาท100 ล้านอีกด้วย
เขารวยขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
ก็ใช่นะสิ และนี่เขาก็ยังไม่เคยขอเบอร์หมอนวดคนไหนเลยนะ แถมชวนไปกินข้าวด้วยอ่ะ
ใช่ครับ ลองชิมนี่ดูสิครับ เป็นไงครับ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฟาง มาได้ไง
ฟางนัดเพื่อนมากินข้าวที่นี่ค่ะ แต่ก็ไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะเจอคู่มั่นตัวเอง มากินข้าวอยู่กับหมอนวด
หยุดพูดไปเลยนะฟาง
ทำไมคะ กลัวมันรู้หรือไง ว่าคุณกับฉันเป็นคู่มั่นกัน
ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวฟ้า ฟ้า ฟ้าเดี๋ยวก่อนฟ้า ฟ้า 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 ฟ้า
ปล่อยฉัน เห็นฉันเป็นคนโง่เหรอ
ไม่นะฟ้า ฟังผมก่อน
จะอธิบายอะไรอีก ในเมื่อคุณก็มีคู่หมั้นอยู่แล้วอะ
ใช่ ฟางคือคู่มั่นผม เป็นคู่มั่นผมตั้งแต่ผมยังไม่เกิดมาด้วยซ้ำ มันเป็นข้อตกลงที่ผู้ใหญ่เขาตกลงกัน ผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรด้วยเลย แล้วอีกอย่าง ผมไม่ได้ชอบฟาง ผมชอบคุณฟ้า เป็นแฟนกับผมนะฟ้า
ค่ะ
รอนานไหมครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
อันนี้ก็อร่อยนะ อันนี้
จะอ้วนอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ค่ะ ถ้าน่ารักแบบนี้ก็ต้องรักนานๆนะคะ <laughs> เขินคนค่ะ
เป็นอะไรทำไมทำหน้าแบบนั้นนะฟาง
พี่กรณ์ดูนี่สิคะ จะได้เข้าใจ
เฮ้ย ทำไมเจ้ากันมันทำตัวแบบนี้เนี่ย
พี่กรณ์ต้องจัดการให้ฟางนะคะ ฟางเป็นคู่หมั้นกับกันนะทำไมกันทำแบบนี้อ่ะ ไม่ให้เกียรติฟางเลยนะคะ
พี่ต้องขอโทษแทนน้องชายพี่ด้วยนะฟางเดี๋ยวพี่จัดการเรื่องนี้ให้ ว่าแต่ ฟางรู้ไหมว่าผู้หญิงในรูปนี่เป็นใคร
รู้ค่ะ ไงซะหมอนวด เจอกันอีกแล้วนะ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นหมอนาบนะ ผู้ชายถึงได้ติดขนาดเนี้ย
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอะ แล้วที่โยนเงินใส่หน้าฉันนี่หมายความว่ายังไง
นี่มันยังไม่ชัดอีกเหรอเอาเงินนี้ไปแล้วอย่ามายุ่งกับน้องชายผมอีกแม้นคุณเจอดีแน่
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ฉันเป็นเจ้าของร้าน มีอะไรแจ้งฉันได้ค่ะ
ดี บอกพนักงานคุณด้วยนะ ว่าอย่ามายุ่งกับน้องชายผม
พวกคุณคิดจะเอาเงินฟาดหัวฉันอะ พวกคุณดูถูกฉันมากเกินไปแล้ว
หรือว่าอยากได้เพิ่ม ได้สิจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
พวกคุณจำไว้ด้วยนะว่ากันน่ะ เขาเป็นทายาทที่จะขึ้นมาบริหารบริษัทจะให้มายุ่งกับหมอนวดแบบเธอไม่ได้ คุณฟางคือคนที่เหมาะสม ที่จะได้แต่งงานกับกัน
ค่ะ ได้ กัน เราเลิกกันเถอะ
ฟ้า คุณพูดแบบนี้คุณหมายความว่ายังไง
พี่ชายคุณเสนอเงินจำนวนมากให้กับฉัน เพื่อที่จะให้ฉันเลิกกับคุณ และฉันก็รับเงินนั้นมาแล้ว
ไม่จริง คุณไม่ใช่คนแบบนั้น ฟ้าคุณอย่าทำแบบนี้
ฉันเลือกแล้ว แล้วต่อไปเนี่ย คุณอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ ลาก่อนนะกัน พอใจพวกคุณหรือยัง ถ้าพอใจแล้ว ก็เอาเงินของคุณคืนไป แล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ ฉันไม่ต้องการ
ก็มีแต่ฉันที่ยอมง่ายๆฉันนั้นที่ยังทนได้ที่ต้องยอมแพ้ที่ต้องเจ็บช้ำไม่รู้ทำไม ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเรื่องราวต้อง
คุณเรียกฉันมาที่เนี่ย คุณต้องการอะไร
ฟ้า ผมอยากจะขอร้องคุณ กลับไปคบกับเจ้ากันเถอะ
นี่มันอะไรกัน3 เดือนก่อน คุณยังเอาเงินมาฟาดหัวฉัน บอกให้เลิกกับน้องชายคุณอยู่เลยอะ เอามาตอนนี้กลับมาบอกว่าให้ฉันกลับไปหากันเนี่ยนะ
ฉันรู้ว่าฉันผิด แต่ตั้งแต่เธอเลิกกับเจ้ากันเนี่ย มันก็เอาแต่เมาข้าวปลาไม่ยอมกิน ฉันไม่สามารถทนดูน้องชายเป็นแบบนี้ได้อะฟ้า
แล้วคุณฟังคู่หมั้นของกันล่ะคะ
ฉันถอนมั่นไปแล้ว ฟ้าน้องชายฉันเป็นขนาดนี้ฉันไม่สามารถทนดูเขาได้อะฟ้า ได้โปรดกลับไปหาเจ้ากันเถอะ
ก็มีแต่ฉันที่ยอมง่ายๆฉันนั้นที่ยังทนได้ที่ต้องยอมแพ้ที่ต้องเจ็บช้ำไม่รู้ทำไม
กันคะ กันฟ้ามาหาคุณแล้วค่ะ
ก็มีแต่ฉันที่ยอมง่ายๆฉันนั้นที่
คุณกลับมาหาผมแล้วใช่ไหมฟ้า
ที่ต้องยอมแพ้
ค่ะ
ต้องเจ็บ
ฟ้ากลับมาหาคุณแล้วค่ะ
ไม่รู้ทำไม ต้องทนต้องเจอเรื่องราว
ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมฟ้า
ร้ายๆ หลังแทบขาดใจ ฉันจะมีชีวิตต่อไป
คุณไม่ได้ฝันค่ะ
ในที่สุดคุณก็กลับมาผมคิดถึงคุณนะฟ้า
ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะกัน
ความรักเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่ได้สนใจเวลาหรือฐานะ เพราะความรักอย่างไรก็คือความรัก